ผมบ่ได้ทำคลิปจัดเมินแล้วครับ ไปเซาะกิ๋นอะหยังก็ตึงบ่ได้ครับช่วงนี้ มาครับมา มีนี่ฮูนี่ครับนี่ ออกมาแล้วครับนี่ โอ้ ตั๋วบ่ใหญ่ กับสวัสดีปี้ๆ น้าๆ น้องๆ กู้คู่กู้คน วันนี้ก็มาพบกับผม ครูหนุ่ม คนเก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มเซาะว่าหากิ๋น วันนี้ผมจะปากู้คนมาเซาะฮูป๋าเหยี่ยน หรือว่าฮูป๋าไหล หมายเก่าตี้ผมมาใส่ ผมได้ น่าจะจ๋ำบ่ผิดได้สองตั๋วแล้วก็ ผมใส่เบ็ดสี่หลัง เบ็ดโดนลักไปสองหลังครับนี่ น้ำมันแห้งหมดละ ผมมาผ่อตะกี้รอบนึ่งละ มันมีคนมาใส่อยู่ครับ จะมีฮูว่าบ่มี เดี๋ยวเฮาไปเซาะผ่อพร้อมกั๋นครับ ผมบ่ได้ทำคลิปจัดเมินแล้วครับ ไปเซาะกิ๋นอะหยังก็ตึงบ่ได้ครับช่วงนี้ ไปเซาะหนู เขาว่าลงยูทูบนี้ปัญหานักครับ ผมก็เลยบ่ถ่ายลง ไปเซาะหนูปุ๊กนี้ หนูปุ๊ก หนูตองขาวก็ได้อยู่ครับ แต่ผมบ่ได้ถ่ายคลิป วันนี้ผมจะปากู้คนมานี่ มาใส่เบ็ดป๋าเหยี่ยนครับนี่ เบ็ดโฟมกับเบ็ดโฟมครับนี่ ผมเอาเบ็ดโฟมมาเสี้ยง 10 หลัง จะใส่เสี้ยงว่าบ่เสี้ยงผมนี่ ขอเบ็ดผม ฉลามดำเบอร์ 17 ครับนี่ นี่ เบ็ดใจ๊หลายอย่างครับนี่ ใส่ป๋าเหยี่ยนก็ได้ ใส่ป๋าหลิมก็ได้ครับนี่ เหยื่อตี้ผมใจ๊วันนี้ ผมไปเซาะขุดขี้คูขี้เดียนบ่ได้ครับนี่ เหยื่อตี้ผมใจ๊คือ เนื้อหมูหรือว่าจิ๊นหมูครับนี่ จิ๊นหมูผมซอยมาเต้าตั๋วขอเบ็ดครับ ผมซอยมา 12 อัน แต่ผมเอาเบ็ดมา 10 อัน ไป เดี๋ยวเฮาไปเซาะผ่อฮูเลยดีกว่าครับ นี่ มันเป๋นเขาน้ำค้างครับ เขาคอมันมีเป๋นฮ่องไปครับ ผมมาใส่เขาแล้วมันมีฮูครับ ผมมาผ่อตะกี้นี้ มันมีน้ำ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ไป ไปเซาะผ่อฮูจะมีฮูบ่มีครับ ไป เดี๋ยวผมจะใส่ผ่อสักหลังนึ่ง ถ้ามีฮูครับ ไปเลยครับ นี่ครับนี่ มันมีฮอยคนมาใส่อยู่ครับนี่ อ๋อ นี่ฮูนึ่ง นี่ฮูนึ่งครับนี่ ฮูน้อย ต้องเซาะผ่อฮูมันก่อนครับนี่ นี่ฮูมีก่อครับนี่ เขาตี้มีน้ำนี่ จกผ่อเลย จะมีฮูก่อครับนี่ เซาะฮูครับ โอ้โห มีเลยครับ โอ้ ปะฮูนี่ฮูนะครับนี่ นี่ ลงไปนี่ครับนี่ มีฮูนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ก่อน นี่ ผมจะใส่หัวสักหลังนึงครับเนาะ ปะฮูอยู่ครับนี่ นี่ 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 มีตั๋วบ่มีฮูครับนี่ มาครับมา มีนี่ฮูนี่ครับนี่ เบ็ดโฟมผม เดี๋ยวเอาเหยื่อนะครับ เหยื่อคือเนื้อหมูครับ หรือว่าจิ๊นหมูเนี่ยครับนี่ ไปใส่ผ่อสักหลังนะครับเนาะ ก็เกี่ยวไว้ธรรมดาเลยครับนี่ ไม่มีตำรับตำรา นี่ครับนี่ จิ๊นหมู ก็เกี่ยวธรรมดาเลยครับ เขาเอาตั๋วเบ็ดโผล่มาหน่อยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่ เราก็เอาไม้แหย่เข้าไปเลยครับนี่ จิ๊นหมูผมนี่อยู่ในตู้เย็นเมินแล้วครับนี่ แทงบ่ได้ครับนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมเซาะใส่ครับ เอามา 10 หลัง จะใส่กี่หลังผมครับ ไป ลุยต่อครับ มาครับมา ผมใส่ไว้ละ ฮูบ่มีครับ มีก็ฮูน้อยๆ ฮูยังบ่ฮู้ ผมใส่ไว้เสี้ยงๆ อยู่สี่หลังครับ ไป เดี๋ยวผมปิ๊กบ้านครับ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวค่ำๆ เดี๋ยวเฮามาผ่อครับ ถ้าคนบ่ลัก เดี๋ยวเฮามาผ่อตวยกั๋นแม่ค่ำครับ ไปครับ ไป เดี๋ยวปิ๊กไปพักตี้บ้านก่อนครับ ไป เดี๋ยวมารอลุ้นผลงานแม่ค่ำครับ ไปครับ ไป กราบสวัสดีต๋อนแม่ค่ำครับ ต๋อนนี้เวลาก็ 5 โมง 25 นาทีครับ เดี๋ยวผมจะปากู้คนมาผ่อเบ็ดโฟมตี้ผมใส่ไว้ต๋อนบ่าย 3 ตะกี้ ผมใส่เสี้ยงๆ อยู่สี่หลัง ผมเอามา 10 หลังครับนี่ ผมก่ำลังเตียวไปตี้หมาย ใส่อยู่สี่หลังครับ จะมีผลงานก็บ่มี จะได้ตั๋วว่าบ่ได้ ไป ลุยเลยดีกว่าครับนี่ นี่ครับหมาย นี่ครับนี่ อยู่ตี้นี่ครับนี่ เป๋นห้องน้ำน้อยๆ ครับนี่ นี่ เป๋นห้องน้ำน้อยๆ นี่ครับนี่ หมายตี้ผมใส่คือตี้ผมใส่เบ็ดสี่หลังแล้วก็ไอ้เบ็ดหายไปสองหลัง แล้วก็ได้สองตั๋วครับนี่ ใส่นี่นะครับนี่ สี่หลัง ไป ลุยดีกว่า ดูหลังตี้ 1 ครับนี่ หลังตี้ 1 เบ็ดโฟมผมอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เบ็ดโฟมนี่ผมใส่นี่ โอ้ นี่ครับนี่ เหยื่อผม มีเก่าแล้วครับ บ่กิ๋นครับ หลังแรกครับนี่ เดี๋ยวก็ใส่ใหม่ครับ ไป ลุยหลังต่อไปครับ หลังตี้ 2 ครับ หลังตี้ 2 นี่ นี่หลังตี้ 2 หลังตี้ 2 เหมือนกับว่าจะดึงครับนี่ สอง สาม แล้วก็สี่ครับนี่ ดูหลังตี้ 2 ครับมา ตึงเปี้ยเลยครับนี่ ดีดสายครับ สายวิ่งครับ สายวิ่ง สายวิ่ง สายวิ่งครับ มา ลุยครับ โอ้ นี่ นี่ สายวิ่งเข้าไปอยู่ครับนี่ มาตั้งกล้องดีกว่า ตั้งใกล้ๆ เอาออกเวลาเดินนี่ครับนี่ ใหญ่กับไม่น้อยครับนี่ เอ้ย บ่ออกเลยครับ ดึงอยู่ครับนี่ นี่ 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 ดูสายวิ่ง ดูสายวิ่ง ต้องจกแล้วครับนี่ มาครับมา ต้องจกแล้วครับ ผมกลัวมันปุดครับนี่ โอ้ ใหญ่กาน้อยกา โดนนี่โดนแน่นะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย ใส่เบ็ดวิ่งนี่เลยครับเนี่ย ออกมาแล้วครับ โอ้ ฮูมีแต่หมูครับเนี่ย ออกมาแล้วครับนี่ โอ้ ตั๋วบ่ใหญ่ นี่ครับนี่ นี่ อุ้ย นี่ครับนี่ ตั๋วบ่ใหญ่ครับนี่ ก็ถือว่าไซส์งามๆ อยู่ครับนี่ แต้มที่ 1 ครับนี่ ใส่เบ็ดอยู่สี่หลังครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ย หลังที่ 2 โดนแล้วครับนี่ ไซส์งามอยู่เด้อ แต่ตั๋วบ่ค่อยใหญ่เต้าใดนี่กะ ได้ ก็ถือว่าไซส์งามๆ อยู่ครับนี่ นี่ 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 ครับ ไป ลุย ลุ้นหลังต่อไปครับ เหลือสองหลังครับ ไป ไปครับ ไป ลุยหลังต่อไป หลังที่ 2 ครับ เออ หลังที่ 2 มีอย่างเก่าครับ ไป ลุยหลังสุดท้าย เอ้ย หลังที่ 2 หลังที่ 3 ครับ หลังที่ 4 ก็มีนี่ ผมว่าให้มีอย่างเก่ามาครับนี่ โอ้ มีอย่างเก่าครับนี่ โอ้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน สี่หลังได้อยู่แต้มเดียวครับนี่ <laughs> มาครับ มา สรุปผลงานครับนี่ สรุปผลงานใส่เบ็ดโฟมสี่หลัง เหยื่อนี่เซาะขี้คูไปนะครับ กิ๋นยากหน่อย นี่ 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 ได้ป๋าเหยี่ยนตั๋วนี้ครับนี่ ไซส์งามๆ เลย ไซส์มอกนิ้วจี้นี่แหละครับนี่ ได้แต้มเดียวใส่เบ็ดสี่หลัง ก็ถือว่ามันๆ อยู่ครับ ผมหายไปจัดเหมือนนะครับเนี่ย ไปเซาะ ช่วงนี้ผมเซาะใส่หนูครับ หนูตองขาว หนูปุ๊กนี่เซาะได้ตึงวันเหมือนกั๋นครับ แต่ไปถ่ายคลิปบ่ได้ เขาว่าเอาคลิปหนูลงนี้เดี๋ยวจะมีปัญหากับยูทูบครับ ผมก็เลยบ่ถ่าย วันนี้ผม <laughs> มาเซาะผ่อป๋าเหยี่ยน มันก็มีฮูอยู่ครับ แต่บ่มีเหยื่อขี้คู มา นี่ ผลงานก็ถือว่าโอเค สำหรับใผตี้เข้ามาผ่อคลิปของผมกู้คลิปกู้คลิป ผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมกู้ๆ คนตวย สำหรับใผตี้ชอบคลิปเซาะว่าหากิ๋นของผมคลิปนี้ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องของผมตวย ช่องครูหนุ่มเซาะว่าหากิ๋น เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมในก๋านทำคลิปต่อไป แล้วเฮาไปปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไป ว่าผมจะปาไปเซาะว่าหากิ๋นอะหยัง หรือว่าปาไปตี้ไหน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ สุดยอดเลยครับนี่ ไปครับ ไป ปิ๊กบ้านดีกว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย